มาเน้นว่ากลุ mm ่มดิเดาะเต็มมากแบคตมันเาปลาบุญมีปลาบุมีปลาอะไรน่นี่ดีดีสิแต่บุญมีเลยโอ้ดีเลาแล้มดกระบอกจะแลงอยู่านอมงดิเอยู่นี่มงคัดมคัดดแลมันบด คนไทยรู้สานได้แบบนี้ช่องคนมุดซ้ำตุกได้ด้วยมามาแม่ได้าจับเลยมาแม่เนี่มาเลมาเยสบายดีอย่าเอ่ยเพะผบกับ2กับรายการฮาร์ดพาเวิมื่อนี้

ใช่ว่าตัวนี้ใข่เนี้ยผ่นาน,นี่มันเกาะใส่ดกดมันใส่เกาะใส่มันหนักแต่กุ่งตัวนีโ้โอ้อแม่ก็านขาดจริงนี่ว่าท่าน,น,นมาจากักแล้วาบ,บ่แล้วบ่ว้าอู้ส่วนนี้คืออยู่เนี <S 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 ่ยสมเกลาเนาะโอ้ยก็สัมเกลเ,เนาทางการ บอลเอ้าเบิองเดี๋ยวก็อล่ะพี่น้องอบลหนึงไ่ล็อคืนข้างเพอแล้วพอแล้วช่วงไห้เขากินในแต่วะย่อกระซ่ามาลูกย่อกระซ่ามาจุดที่ถือเขาจุดที่ถือเขานะมันว่าเต็นเนาะยังเต็นเนาะนี่พี่น้อง สีเห็ดแจวกินกัน็นีว่าชั้นแต่ว่าต้องล้างทำมันสะอาดก่อนน,นี่เอาหนามมาล้างโดยเฉพาะทำความสะอาดก่อนให้ถือเอามาทำความสะอาดปลาด้วยจอบนี่เห็ด <c oughs> จอบเดินว่าให้อันนั้นถือสุขะอันนั้นไม่จักสิถือซ้ำได้เลยพี่น้องเลยเอาซ้ำได เเร็มมากบคนมันเอ้าอาตาบุญมีป uh, ้าไม่มีปาปลาอะไรเนี่ยนีต้อคนเลืดโ้โดดีดงโดดีดงดีบเรื่องเลยแบหลาโอ้ยเฮ็ดเลยลงเลยเรียบร้อยหอมกุ้ง เรียบร้อยซีมโลดเอาเ็ดเลยเล้แก่ข้าวจักเปกซ่พี่นอแก่ข้าวมโมันหนาวเนี่ย่ะครับเพัดกรัะเอาบอดด้เก็บกระเพาะหอมเ่นึ่งกุ้องเต็นเต็นจะกล่องบิางได้โอ้บิ่งนหมี่อฮะอืม อะไ้เน่ก็ครับเดี๋ครับอาลาบกินบ่น้าไม่ินี่ไปแสบเด้อแสบนะเห็ดสเนาะไม่ไม่ไม่ไมด้เม็เนี่ลูกกินเโอ้เตันค่ะโอ้ักกิรวมเนี่เนาะเอ้ยรำกันเด้อเอ้กินเด้บ่อ กินได้หรือมันกินดิบได้ป๋อได้ได้กิโนั่งแกไปดูน้อมก้าน้่งเลยอีวิปเปอีกมีหนอนนกเป็นนำเป็ดแม่รู้นั่งก็ได้ไม่ใหนั่งก็ได้หไม่อ่ะออกไล่ไปบานเดือน บมมาเหมือกเลยมาถือเก็บเลยโอ้เสียเด้อดีดีสิต่ีเอดีแล้วจะหมดกระบอกจะแล้มังดียอยู่นองมันดยอยู่นี่ยัดมุคัดหลุดแล้วมันบดีเอามจับวางเลยมันให้ลสาิได้เลนี่ตะกลอดองคนมุดซ้ำทุกจะได้มา มา <PM S 2> ไ,ไหมยอเลยอมาไหมเน้อมาเลยมาดูด้อย่างใก้ๆหน่อยด้านสำนินนี่เท่ไหรตดีอยู่เด็ดเด็ดเ่องเน่ลอันนี้อ่ะว้ยพี่จะไปรับเื่อมีแม่กี้ไม่มีเขาว่าเขาว่ามีแพนนะบญนีเอาอ่นมาใส่งูงูยาวนี่ขยัแตัเขาจิกดัดวนก็คือเขาจิกยวของเขาอ่ะจะมีไหม ครับออกเจ้ออ่ันว่าเลียวเต่านี่สองคนมาใช้น้ำกันนี่เด็ก uh, ินดูนะเอาำกับวัวหานี่ยไปมันห่นหละไปมันห่เนี่ยรอดไปว่ากระตุก้ากลางไปม่หอมแล้วเฮ็ดอี่อก็มยนมมนปังของคุณยันบาละถวยเงไงมันอยู่กลางดอ่ามันเลือกมันอยู่กลางมันอยู่เลือกมีตัวใหญ่ด้อยู่ปะ ถ้ามีเวลาส่วนหันก้อก้อนมันพอถึงก้อนมันถึงจับจับเงียงได้เนามาเวเวนนะเอาเงียมาเอาเกี่งเขาปลาเลยนะเฮ้ยโอ้ยพลาเลยนี่เอามอมานํนี่โมอานี้ตะกร้าหมอบ่ะตัวด็ปลาละลายเรอนี่นําบ่กลางเขาเกัดแหล่ะเขากัดแล้วเขาหิบานเฮ้ยอันนี้เขาเยเป็นกลาอยู่คนอม mọi người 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 mọi Yêu lôn, lại, Yêu lại, người mọi người kìa, người กินได้รซ <ie> ื <ização> ้อเนาะกินอะไรซื้อไอ้พวนี่เก่งๆๆสิ่งใดสิได้ดละพี่น้องตะเวนข่อยละอก็บใจได้พี่น้องนี่ผ้ใด้ขับมาเบิ่งกับกดอันนั้นนิ้วโป้ในสีเนี่ยแช่ในเด้อพี่น้องกิมือหน้าพ่อได้เฮ็ดลงเห็นไหมมือหน้ามือหน้าว่างโปรแกรมกันไหมเดี๋วได้มาเขาชิมเห็นยังเขาชิมากินมือนาเาามเฮ็ดแบบว่ามากินข้าวปลาให ี่น่องเบิงเนาะเดี๋ยวว่าออมมี่ออมออมี่อุ้ทั้งนี่แหละบายบายบแจ๊